สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ เฟร็ดร่างทองพารังนิกประเดิมสวยแถมผีจ่อพื้นที่ top four แค่ 3 แต้มเท่านั้น โดยเกมพรีเมียร์ลีกนัดคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นลาฟลังนิกกุนซือใหม่ป้ายแดงพาปีศาจแดงเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนคริสตัลพาเลซของปาทริกเวียร่า โดยประตูชัยในเกมนี้เกิดขึ้นในนาทีที่ 77 จากจังหวะที่เดียโก้ดาโลสับหลอกทางฝั่งขวาแล้วจ่ายต่อให้เมสันกรีนวูดก่อนจะจ่ายให้เฟร็ดแล้วบรรจงปั่นเข้าเสาสองเข้าไปอย่างสวยงามหมดปัญญาที่นายทวารคริสตัลพาเลซจะรับไว้ได้ แถมยังมาเต้นท่าเกรงใจกับเตเลสเสียด้วยดูสิครับว่ายิงได้สวยงามขนาดไหนทำให้เป็นประตูชัยจบเกมแมนยูชนะคริสตัลพาเลซไป1-0ทำให้หลังจากจบเกมแมนยูไนเต็ดขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 6 ของตารางแข่งไป 15 นัดมีอยู่ 25 คะแนนตามหลังพื้นที่ top four อยู่เพียง 3 แต้มเท่านั้น ส่วนประเด็นเด่นหลังเกมที่น่าสนใจมีดังนี้ เฟร็ดร่างทองยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจแถมซัดประตูชัยให้ทีมพาลังนิกประเดิมสวยได้อีกนะ โดยในเกมนี้คนที่สุดโดดเด่นคงหนีไม่พ้นเฟร็ดที่สามารถทำประตูชัยให้ทีมได้ แถมมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนยังโชว์ความขยันวิ่งสร้างสรรค์และช่วยต่อบอลให้ทีมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถ้าเฟร็ดยังโชว์ฟอร์มได้ดีอย่างนี้ ในยุคลังนิกก็อาจจะเป็นตัวจริงยาวๆได้เลยนะ ดาโลใช้โอกาสได้เป็นประโยชน์ เพราะตอนนี้อยู่ในโหมดเติมเกมรุกโคตรมัน โดยในแมตช์นี้คนที่โชว์ฟอร์มได้สุดไฉไลอีกหนึ่งคนคงหนีไม่พ้นเดียโก้ดาโล เพราะเขาสามารถเติมเกมรุกทางฝั่งขวาได้สุดสะเดาแถมเกมรับก็ยังเอาอยู่และสามารถประกบวินฟิตซาฮาได้ดี ซึ่งบอกได้เลยว่าถ้าดาโลยังเล่นได้ดีแบบนี้วานบิสซาก้ากลับมานั้นคงเบียดกันสนุกแน่นอน DKR งานเบาแถมเก็บคลีนชีทได้ด้วยนะ หลังจากโชว์ซูเปอร์เซฟมาหลายนัดจนมือแทบจะหักไปแล้วนั้น แต่นัดนี้ดาบิด DKR กลับเล่นสบายไม่ต้องเซฟมากมายอะไรเลย ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเซฟแรงของผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาเลยละกัน DKR บอกเลย โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ ซานโชยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจ ตอนนี้ทำอะไรก็ดูดีไปหมดเลยนะ โดยในเกมนี้ปีกขวาทีมชาติอังกฤษที่ลงเล่นไป 61 นาทีนั้นก็ยังสามารถโชว์ฟอร์มได้ตามมาตรฐาน แถมยังจัดการสร้างสรรค์เกมและเติมเกมรุกทางฝั่งขวาได้สุดสะเดาแถมเขย่าตัวเองไปอยู่ฝั่งซ้ายด้วย ซึ่งถ้าประเมินฟอร์มโดยรวมจาดอนซานโชในนาทีนี้บอกได้เลยว่า 73 ล้านปอนด์ที่ซื้อมาจากดอร์ทมุนด์นั้นเริ่มคุ้มค่าตัวแล้ว รังนิกประเดิมสวยพาผีเก็บ 3 แต้มในบ้านและทะยานลุ้นพื้นที่ท็อป 4 โดยเกมนี้กุนซือชาวเยอรมันวัย 63 ปีนั้นไม่มีเวลาเตรียมตัวมากนัก ซึ่งเขาแก้ไขปัญหานี้โดยการปรึกษาทีมงานเก่าอย่างเคเลนแมคเคนนาและให้ดาเรนเฟลเชอร์คอยสั่งการอยู่ข้างสนาม และสุดท้ายเขาก็สามารถผ่านเกมแรกในรังโอลด์แทฟฟอร์ดไปได้ด้วยดี ก็หวังว่าต่อจากนี้แมนยูไนเต็ดในยุคใหม่ของราล์ฟ รังนิกจะพัฒนาขึ้นต่อๆไปนะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า